ว้า
พ
ว
คอมพิวเตอร์ สำหรับตัดต่อคลิปงานสปอนเซอร์ฮะมาแล้วจาก I have ซี พี ยู ฮะ
อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ
ไม่มีสปอนเซอร์ฮะอันนี้สปอนเซอร์เอง
สปอนเซอร์ครับ
เดี๋ยวสักวันผมว่าจะเข้านะสปอนเซอร์ I have ซี
มาถ่ายกระตังแม่มาถ่ายกระตัง
พี ยู
ของเล่นใหม่นะคะ
แม่แม่มาถ่ายกระตัง
มาแล้วนะ
ว่าลูกว่ากระตังจะใช้อะไร
นี่อันดับแรก
แม่กระตังจะใช้อะไรมาดู
อันดับแรกฮะเรามาเช็คสเปคก่อนนะ
มานี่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 
Core ไอ ห้า นะ หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ฮะ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ อ่า
ไม่แพง
อ่า การ์ดจอนะฮะ
ยังไม่แพงนะพ่อ
อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ Ti อ่ะ
ใช่ไหมพ่อ
สิบหกจิกนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังพ่อก่อน
ใช่ไหมพ่อ
ฟังพ่อก่อนครับ แรมนะฮะ แรม แรมนะฮะ คอสตา โคซ่าเหรอใช่
ครัวซาครัวซา
สามสิบสองจิกนะฮะ
พูดอะ
รอมนะฮะ
ใครตื่นเต้นคะงานนี้ใครตื่นเต้น
ห้าร้อยจิกนะฮะ
ไม่รู้มาถ่ายกระตัง
บอร์ด เอ็ม เอส ไอ
เออน้องกระตังทำอะไรตรงนี้อ๋อ น้องกระตังจะเป็นคนแกะกล่องเอง
อ่า มีเคสเราเก็บนะ
ลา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  จิ้วดิว
ไม่ไม่พ่อเอามีดมาอยู่ อันกรรไกรมันแกะยากอยู่
เอากรรไกรแกะยากเดี๋ยวกระตังค่อยแกะขั้นตอนที่สองนะครับเดี๋ยวให้พ่อเติร์กแกะเสร็จก่อนนะอ่ะลบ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 
เอออ่า
อ่า
มีดวัตถุดิบบอนไซเหรอพ่อ
อ่า
เออแล้วก็ตังค่อยแกะตรงกลางนะลูกนะ
มาแกะก่อน
อ่าแล้วก็ตังก็เริ่มตรงกลาง
นี่นี่อ่ะตัด
อ่า จับให้ถูกข้างหน่อยลูกกรรไกรจับให้ถูกข้างหน่อย อ่า
โอเค อ่ะดึงไป
จวดจวด จวดพี่น้องจวด อ่า โอ้ได้ไหมเนาะวันนี้ได้ไหมเนาะ
ไหน โอเค
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
โอเคช่วย
อันนี้ก็คืออุปกรณ์
ครับเปิดเลยเปิด
ทาดา
โอ้ย อะไรฮะ bubble นะฮะ bubble เราออกก่อน ทุบ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากนะคะพ่อลูก
เราออกก่อน
ว้าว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 
bubble ฮะ เราเอาออกก่อน
โอ้มี
นี่
มีอะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยถุงผ้าอย่าทิ้งสิ นี่เป็นใบ
อ๋อ
ใบรับของนะ
มารับของนะคะ
ว้า ว
เฮ้ยอย่าอย่าดึงฮะอย่าดึง
มีของแถมเป็นถุงผ้าด้วยนะครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นเสื้อฮะ เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
อันนี้เป็นเสื้อ
โอ้ สวยมากเลยกระตัง
เสื้อ I have ซี พี ยู ฮะ
ไม่ไม่มีแล้ว
นี่ I have ซี พี ยูนะ
อ่า
นี่ของแถม
ไม่มีแล้ว
แล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรอีกดูสิกระตังมีอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ มีข้าวสารนะข้าวสาร
อ๋อ หุงได้กินได้ หนึ่งที่นะคะ
สติกเกอร์ I have ซี พี ยูฮะ
เฮ้ยก็ต้องไม่มีเสื้อเหมือนพ่อแล้วเสื้อ
I have ซี พียู แล้วก็ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ครับแบบ
นี่มีใส่ด้วยกัน
ยู เอส บี ฮะ
ว้าวแล้วก็อะไรเมื่อกี้เห็นถุงผ้าด้วยนะคะ
โอ้นะ ที่ถุงผ้ารักโลกเอามาดูซิตัง
นี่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  นี่น้องกระตังมีถุงผ้าด้วย
ถุงผ้าของกระตังเหร
ครับ
เพิ่งนึงนะ
นี่นะคะอ่าโชว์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 อย่าเพิ่งอ่า
อ่านี่ถุงผ้านะถุงผ้ารักโลกนะ
ผ้ารักโลกนะคะ
อ่าโอเคนะ
สวยมากสวยมาก
ของแถมเขาเยอะนะ
แกะได้ไหม
หมดหรือยังหมดหรือยัง
เดี๋ยวเราต้องแกะดูข้างในมันมีอะไรสักอย่างนี่แหละ
แม่พ่อแกะแกะให้หน่อย
โอเคหมดแล้วนะคะของแถมนะคะเดี๋ยวเราไปประกอบนะคะประกอบกันเลยโอเคบ๊ายบา
แกะดูก่อน เราไปดูข้างในบ๊ายบาย
ย กระตัง พระตักบ๊ายบาย
บาย
แหมไม่บ๊ายบายพร้อมกันเลยเอาใหม่สามสี่
บ๊ายบาย